สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ ลูกค้าถามเข้ามานะครับว่า เราจะเอา ตัว แอร์การ์ด USB ZTE เอ็ม เอฟ เจ็ดเก้า ยู เนี่ยต่อกับคอม ผ่านทางช่องทาง USB แล้วก็ ทำให้เป็น แอร์การ์ด ได้อย่างไรนะครับ ก็ ก็ง่ายมากนะครับ เมื่อเราเสียบอุปกรณ์เข้าไปแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ต่อ เจ้าตัว แอร์การ์ด เข้าช่อง USB ไปแล้วนะครับ แล้วก็ รอสักแป๊บหนึ่ง ให้เปิดตัว Explorer ไฟล์ไฟล์ Explorer ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ให้ดู Drive มันจะขึ้น Drive ขึ้นมาโชว์ให้นะครับ จะเป็นตัว Drive ที่เป็นตัว สี่จี นะครับ แล้วก็เป็น ซี ดี Drive เนี่ยขึ้นมาเป็น อาจจะเป็น Drive อื่นนะครับ แต่ว่าให้ดูเป็น ZTE Modem นะครับ จากนั้นก็ตรงเนี้ยมันจะมีเลือก Auto Run เราอาจจะเลือกเป็น Auto Run ขึ้นมาก็ได้นะครับ ถ้าถ้ามันไม่ขึ้น ถ้า Auto Run ไม่ขึ้นให้มาที่ Data คุณจะมี Driver ให้ลงนะครับ ที่คำว่า Setup ตรงนี้นะครับก็คือมาที่ Setup มันดับเบิลคลิกเข้าไป นะครับแล้วกด Setup เพียงเท่านี้รอสักแป๊บหนึ่ง เจ้าตัวอุปกรณ์ก็จะ รู้จักกับ คอมพิวเตอร์คุณแล้วนะครับ ก็คือจะใช้งานในส่วนที่เป็นอินเทอร์เน็ตได้เลย สังเกตมันก็จะขึ้นเป็นตัวนี้ขึ้นมาให้ทันที นะครับ มันจะขึ้นมาอันนี้เราสามารถเข้าไปปิด Wi-Fi ได้ ถ้าเกิดเราไม่ไม่ต้องการให้ใช้งานนะครับ วันนี้ก็เรียก หนึ่งเก้าสอง จุดศูนย์ นะครับ เคาะมาที่หน้านี้ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันที่เป็น พี ซี นะครับ เราก็กด ใส่ password ที่กล่องหน้ากล่องนะครับ มันจะมีเขียนว่า password password กับอุปกรณ์ผมไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ ถ้ากรณีที่เราใช้เป็น แอร์การ์ด บางคนบอกว่าไม่ไม่ไม่ได้อยากปล่อย Wi-Fi ด้วยในขณะที่ใช้เราก็สามารถมาที่ Wi-Fi นะครับ แล้วก็กดตัว enable เป็นจาก enable เป็น disable ไปนะครับ แค่นี้ แล้วก็กด apply เจ้าตัวอุปกรณ์มันก็จะไม่ปล่อย Wi-Fi ออกมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นไง เดี๋ยวลองปิดเจ้าตัวนี้ไป ตัว Wi-Fi ของตัวเนี้ยก็คือเป็น ZTE นะครับ เราเปิดขึ้นมา ตัวสัญญาณ Wi-Fi ก็จะหายไปแล้ว มันก็จะกลายเป็น แอร์การ์ด ใช้งานได้นะครับ ถ้าเกิดคุณจะใช้งาน Wi-Fi ก็ต้องเสียบกับคอมพิวเตอร์เท่านั้น นะครับ แล้วก็กด enable ถ้าจำ ถ้าถ้าตั้งค่ารหัสล็อกอินไปแล้วจำไม่ได้ก็ต้องรีเซ็ตเครื่องใหม่ นะครับปุ่มรีเซ็ตก็จะอยู่ที่ตัวด้านข้างเครื่องนั่นแหละ เพียงเท่านี้ อันนี้ก็กลับมาแล้ว Wi-Fi ก็จะกลับมาถ้าเกิดกดเปิด ลองปิด ครับ Wi-Fi ก็จะกลับมาเป็นชื่อ ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นการเปิดปิด Wi-Fi นะครับ เพื่อการใช้งานเจ้าตัว แอร์การ์ด อย่าลืมลง driver ลงไม่ได้เนี่ยให้ดูที่ว่า คอมพิวเตอร์ที่เอามาติดตั้งเนี่ย มีโปรแกรมที่เป็นพวก Firewall หรือ Antivirus อะไรอยู่ไหม ถ้ามีก็ให้ทำการปิดที่ตัว Antivirus ไปก่อน ค่อยลงนะครับ มันจะ auto run ขึ้นมาให้เลยนะครับไอ้ตัวนี้ ก็ ดูที่ไดขึ้นมาโชว์นะครับ เป็น ZTE Modem ไม่ต้องหา driver ที่อื่นมาลงนะครับ ลงเสร็จแล้วก็ใช้งานได้เลยครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ